ชนทั้งสองด้านไว้หน้าที่นี้ตัวนะครับ ที่จะได้ประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อกับวัดเจดีย์นะครับซึ่งจะฟ้าไป ติดต่อกันนะครับ วันนี้นะครับ งานสรงน้ำพระธาตุโสฬสเจดีย์นะครับประจำปี 2506
หกไหวอา ทั้งหมดอี จะ ไปตองกับมาตกพระบูชาสังเวยจุดในเรื่องวันนี้อย่าที่ถูกแน่นะไม่
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ
ชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ตื่นเจ้าน้องนี่
พุทธังภะคะวันตัง
สังกัปปะ
เป็นสิริมงคลตัวเอง เพื่อเป็นว่าหมู่เฮาเจ้าพุทธหลายได้ทำพิธีเราจะได้ แต่กับปะทอนี้มีหนึ่งเดียวในจังหวัดน่านเดียวแล้วที่บรมสาธาตุนี่นะ เจ้าเอ๋ได้อัญเชิญไปที่ เด้อสามเณร เดี๋ยวขึ้นหอพระ หรือสามเณรนะ
หติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิวาสเพยคาปะยันติ ภุมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตโหหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระกาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะ
ถ้าเน้นเดินมาจอดกันจะจอดเอากล้องจะเลย
มานีมามะพุทธัสสะสวาโหสัมปติฉัง
อ้อมมาเลยอ้อมเดินได้เลย
บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ทำงานได้ดิ
หรือว่าบานไป
เนี่ย
ก็ปนึก
ไปกะ ผมเป็นพวกเป็นเจ้าบ้านกับเพี้ยวหัวกะ
เป็นครูบาอาจารย์หรืออาจารย์นะ เราจะเรียกขออาราธนา อัญเชิญผู้มีพระคุณทั้งหลายและองค์เทพ เทวดา พระ โส ตรงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มงคลสมรสแบบพูดง่ายๆมงคลสมรสหรือว่า แก่พระราชินีพระบรมราชินีนาถก็เรียกอันนั้นมาวางศิลาฤกษ์ปีนั้นและเริ่มก่อสร้างมา เรื่อยๆก็ถึงเสร็จปีพุทธยันตีปี 56 แต่ยังไม่ได้ยกฉัตรก็เลย